ครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัว จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดย่านใหญ่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับสวัสดีครับท่านเจ้าอาวาสครับ
อ่า
สวัสดีครับ ท่านเจ้าอาวาสพระครูวิระคือวัดย่านใหญ่ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ สร้างวัดสร้างโบสถ์มานานแล้วเมื่อก่อนผมก็เคยมาเที่ยวก็วัดยังไม่ใหญ่โตทุกวันนี้วัดใหญ่โตขึ้นมามากเลย ก็จะให้พระอาจารย์พระครูวิระ พาเที่ยวชมภายบริเวณวัดแล้วก็มีโครงการที่จะ สร้างโดมเหรอ
ทางโน้น
โดมศาลาโดมใหญ่ไว้ใช้สอยในกิจกรรมแล้วก็ งานบุญงานบวชอะไรของวัดนะครับก็เดี๋ยวนิมนต์พระครูวิระ เจ้าวาดพาท่านผู้ชมดูทางหน้าภายในวัดครับอันนี้ญาติโยมพี่น้อง ชาวบ้านย่านใหญ่มาตากข้าวเหรอ อ๋อข้าวนี่ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าว89จ้ะ
ข้าว89เป็นข้าวนาปัง
ข้าวนาปัง
ไม่ใช่นาปีเนาะ ครับแล้วนี่ศาลาครับใหญ่โตเป็นศาลาปูนมาตรฐานติดแอร์
การประเรียน
เย็นฉ่ำเลยครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นหอระฆัง นะบริเวณวัดกว้าง มีต้นไม้ร่มรื่นชื่นใจนะครับลมพัดมาเย็นชื่นใจแล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นก็เป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับเดี๋ยวว่าครู วิระหรือว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจะพาเรา ท่านผู้ชมไปเดิน ชมบริเวณวัดกันนะครับมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ของเรา ที่ทางหมู่บ้านและทางวัดสร้างไว้อันนี้สร้างมากี่ปีครับหลวงพ่อ
สร้างมาประมาณ6-7 ปีแล้ว
6-7 ปีแล้ว
ครับ
หลวงพ่ออะไรครับ
เขาเรียกว่าหลวงพ่อ โคตมะ
หลวงพ่อโคตมะ
ใช่
เป็นพระพุทธรูปเอาแบบมาจากที่ไหนครับ
หลวงพ่อพระเจ้า ทาง วัด ทาง ที่โลกเรานี่แหละ
อ๋อแล้วก็สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
สร้างมา2557ที่สร้างมาเนาะ
ส่วนใหญ่ ญาติโยมที่เขามาขอพรขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เขาขอด้านไหน
เขาหลายก็มี
อ๋อด้านค้าขายก็ประสบความสำเร็จมีหลายคน แล้วก็มากราบขอพรหายเจ็บหายป่วย ครับเดี๋ยวให้ท่านพระครูวิระเจ้าวาดพาไปกับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อันนี้วิหารหลวงพ่อขาว
วิหารพระขาว
วัดย่านใหญ่
ปูนเรานี่แหละ
อ๋อหินปูน
ปูน
ไปนิมนต์มาจากไหนหรือว่า
มันมาจากไหนสมัยก่อน เริ่มที่จะสร้างวัดกันก็มี โยมมาถวาย
อ๋อโยมเอามาถวาย
โยมมาถวาย ไว้ก็ทางชุมชนก็เลย เป็นที่สักการะแล้วก็
สร้างวิหารเป็นที่สักการะกราบไหว้บูชามา
กราบไหว้บูชาแล้วก็
อายุประมาณกี่ปีครับ
อายุประมาณก็เริ่มสร้างวัดมา คู่กับวัดมาเลยนะ
อ๋อ จากก็เริ่มสร้างวัดมาเลย
เริ่มสร้างวัดมาเลย แล้วส่วนมากก็มาแก้บนกันบ่อยแก้บน
ส่วนใหญ่บนเรื่องอะไรครับ
เรื่องบางครั้งก็ ให้ได้ข้าว นะให้ได้ข้าว
อ๋อได้เข้านา
จะ ได้ข้าว
ปลูกข้าวได้ข้าวดีๆ
ได้ดีมั่ง
อย่าได้มีแมลงมารบกวน
ใช่ ในแรงรบกวนนะ
ประสบความสำเร็จก็มาแก้บนมาไหว้มา
จ้า จ้าจ้า
ถวาย
จ้าอันนี้คือ
ครับแล้วก็อันนี้หลวงพ่อขาว
ความเชื่อของชุมชนนะเนาะ
สร้างเมื่อพ.ศ. 2520
จ้า
ไอ้นี่ก็เขียนไว้
อ่า
สองพันปูนเหล็กหินสีเป็นเงิน
อ่า
40,000 บาทครับ
อ่า
ครับนี่ก็คือบารมีของหลวงพ่อขาว
อ่าจ้า
วัดย่านใหญ่
อ่า
ถ้าท่านผู้ชมที่ดูอยากจะมากราบไหว้ขอพร บารมีหลวงพ่อขาวช่วยก็มากราบไหว้ได้ตลอดเวลา
ได้ได้ ได้เลย
ครับครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อพาไป
อันนี้หลวงพ่อ
อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่ง
นะ ก็
อ๋ออันนี้เป็น
หลวงพ่อ
พระเกจิอาจารย์หลวงพ่อ
เป็น
พระครูพินิจขันติธรรม
เป็นขันติธรรมก็
หรือว่าพระอาจารย์จำลอง
ใช่
นะครับเป็นที่รู้จักกัน อันนี้เป็นเจ้าวาด
เป็นหลวงพ่อเจ้าวาดองค์แรก
ขององค์แรกของวัดย่านใหญ่
ของวัดใหญ่ผู้ที่สร้างวัดมา
ใช่ ช่วยสร้างวัดสร้างโบสถ์เนี่ยนะ
สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเริ่มเดิมทีก็แกเป็น
อ๋อ
รูปแรก
เป็นรูปแรกเลย
จากที่สร้าง วัดขึ้นมา วัดกันใหญ่นะ องค์แรกของเจ้าวาดองค์แรกของวัดย่านใหญ่
อ๋อ ท่านเป็นหลวงพ่อเนี่ย พระครูจำลองเนี่ยพระอาจารย์จำลองเนี่ยเขาเป็นคนบ้านนี้เลยหรือเปล่า
เป็นคนเดิมทีมาจากสิงห์บุรี
อ๋อเป็นคนสิงห์บุรี
แล้วก็มาอยู่ทางบ้านเรา
ในหมู่บ้านย่านใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสิงห์บุรี
สิงห์บุรีสุพรรณบุรีอ่างทองอะไร
อ๋อ ก็เป็นคนแถบนี้แถบเขาเรียกแถบล่างเหรอ
อ่า แถบล่าง
บอกบุญสร้าง
อ่า
โดมตรงไหนเดี๋ยวเราพากันไปดูตรงนั้นดีกว่า
ใช่ใช่ อ่า
ท่านผู้ชมนี่ คือ ตรงหน้าเมม และหน้าศาลา สวดศพตรงนี้แล้วก็มี หุ้มต้นไทร ต้นไทรนี้ก็อายุหลายสิบปีแล้วเนาะ
หลาย
หลายสิบปีแล้วก็ทางวัดและทางเจ้าวาดโดยท่านพระครูวีระเนี่ยก็จะ มีจุดประสงค์วัตถุประสงค์ว่าจะสร้างโดม ไว้ใช้กิจกรรมของวัด
ใช่ใช่
ครับเราไว้ใช้งานบวชงานแต่งงานบุญงานอะไรต่างๆ
ใช่ใช่
งานกฐินอะไรนี้จะเป็นโดมแล้วก็มีห้องน้ำมีห้องเก็บของเสร็จ
อ่า
อยู่นั้นก็ฝากให้ ญาติโยมท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวนี้ก็ถ้ามีจิตศรัทธา ก็ร่วมบุญ กับทางวัดย่านใหญ่ ตำบลท่านางาม อำเภอบารกรรม จังหวัดพิษณุโลก
ก็ขอเจริญพรญาติโยม ก็ขอ ตอนนี้ทางวัดก็จะสร้างโดม ขึ้นมาสักหนึ่งหลัง เพราะว่าไว้ทำกิจกรรมทางด้านศาสนา ไม่ว่าจะเป็นใช้ทางบวช ทางฌาปนกิจศพที่ญาติโยม มาร่วมในกิจกรรม นี่ขอเชิญชวนญาติโยม ได้มาร่วมสร้าง โดมด้วยกัน นี่ก็ขอ นั้นโยมก็
สละทุนทรัพย์กัน
จะสะสมทรัพย์กัน ร่วมสร้าง
ตามจิตศรัทธาเหรอ
ตรงนั้น ตามกำลังจิตศรัทธาของญาติโยม
โอ้ครับ
ตามบัญชีฮะ ก็ให้
ก็โอนเข้าบัญชีวัดได้เลย
เข้าบัญชีวัดเลยได้เลยขอที่ญาติโยมได้ร่วม ทำบุญทำกุศลก็ ให้ญาติโยมได้มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรง แล้วก็มีความสุขความเจริญ ทุกท่านทุกคน ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยม ด้วย
สาธุก็อย่างนี้ ท่านพระครู ท่านเจ้าวาดครับ ท่านพระครูวีระถ้าเกิดว่าญาติโยมอยากจะทำบุญเนี่ยแต่อยากจะโทรมาคุย เพื่อความแน่ใจ มีเบอร์โทรของเจ้าวาดหรือว่าเบอร์โทรของกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรไหมกรรมการวัดมกทายก
มี มี
โอนเงินเข้าบัญชีก็โทรมาเบอร์นี้
จ้า
ครับร่วมบุญสร้างโดมไว้ใช้งานของวัดย่านใหญ่
เอาไว้ใช้ในวัดหรือไว้ใช้ทางกิจการของวัดใ
เนี่ยนะตรงหน้าโบสถ์แล้วก็
ช่จ้า
ต้นไทรต้นนี้
แต่ต้นไทรจะเอา
เราจะขุดออกเลยใช่ไหม
ใช่ต้นไทรเอาออก
ขุดออกแล้วอาจจะไปปลูกที่อื่นหรือว่าจะขุดทิ้ง
จะอาจจะ
หาที่ปลูก
หาที่ปลูกถ้าหาที่ปลูกได้ก็จะ
ปลูกไว้
เอาปลูกใหม่
ถ้าหาที่ปลูกไม่ได้ก็
ก็อาจจะทิ้งไว้
ปล่อยให้ตายไปเลยแต่ก็อยากจะให้เอาไว้เพราะว่ามันมีอายุเยอะแล้วก็มันสวย
นะปล่อยตาย ใช่ใช่เราจะอนุรักษ์ของเดิมมันเนาะ
ครับ
แต่
ก็บริเวณเนี้ยหลวงพ่อลองชี้ที่ตรงไหน
อ๋อไม่
จากระยะไหน
น่าจะจากโน่นนะ
อ๋อ
มานี่เนี่ยจากเนี่ยนะ
มานี่ มาถึงต้นนี้หรือว่าต้นนี้ด้วย
ต้นอาจจะถึงต้นนี้ได้นะ
อ๋อโหใหญ่แล้วเนี่ยกว้างขวาง ก็ใช้งบประมาณตั้งเป้าไว้ก็
ก็ประมาณเห็น กรรมการอะไรคุยกันก็ประมาณล้านกว่าๆแหละ
ล้านกว่าแต่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่กว่า5 กว่า6กว่า 9 ล้าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
9 ล้าน 5 ล้าน 8 ล้าน 3 ล้าน
ใช่
2อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
เพราะว่าต่อไปมันจะ ไปเพราะว่าค่าเข้าของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ
ของมันแพงขึ้นเรื่อยเรื่อยจ้ะ
ครับครับ ครับก็ตามนี้ครับท่านผู้ชม บริเวณต้นไทรที่เห็นขุดออกตรงหน้าเมมหน้าศาลาสวดศพนี่นะครับ หน้าศาลาสัมมาสังเวชเนี่ย อันนี้คือต้นสะตือครับท่านผู้ชมเนี่ยทั้งสองต้นเนี่ยน่า จะต้องเอาออกนะครับแล้วก็อาจจะเอาไมโครตักแล้วไปปลูกที่อื่น ครับ ก็ ขอขอบคุณพระอาจารย์และคณะกรรมการและกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนครับที่อนุญาตให้ช่อง YouTube นาคบัว มาถ่ายทำคลิป พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ